ครับก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับครูเช่นเดิมนะครับกับห้องเรียนครูกบนะครับสังวาลย์ กลำเงิน นะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็อยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทยนะครับในหัวข้อเรื่องคำที่ประวิสัชนีและไม่ประวิสัชนี นะครับหลังจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับเราก็ได้เรียนไปแล้วนะครับว่า คำที่ประวิสัชนีนั้นคืออะไรนะครับซึ่งแบ่งได้อีกกี่ประเภทนะครับแล้วก็ไม่ประวิสัชนีนั้นเป็นอย่างไร นะครับเป็นอย่างไหนนะครับแล้วก็มีกี่ประเภทนะครับส่วนวันนี้นะครับเราก็จะมาเปรียบเทียบกันนะครับว่าคำดังกล่าวนั้นนะครับที่ครูยกตัวอย่างให้เป็นคำที่ประวิสัชนีและไม่ประหรือไม่ประวิสัชนี นะครับนะเป็นการวิเคราะห์คำ นะครับผมนะก่อนเข้าสู่เนื้อหาเดี๋ยวเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนดีกว่านะครับ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับในคลิปนี้นะครับสิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้นะครับและก็ทำได้นะครับหนึ่งเลยนะครับนักเรียนสามารถอธิบายความหมายของคำที่ประวิสัชนีและไม่ประวิสัชนีได้ นะครับสองนะครับนักเรียนสามารถอ่านและเขียนคำที่ประวิสัชนีและไม่ประวิสัชนีได้ นะครับและสามนะครับนักเรียนมารยาทมีมารยาทในการอ่านและการเขียนนั่นเอง นะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเกริ่นเนื้อหาก่อนนะครับเท้าความเท้าความนะครับซึ่ง มันเริ่มมาจากคำว่าวิสัชนีนะครับวิสัชนีนั่นก็คือสระอะนะครับนี่เป็นรูปแบบนี้นะครับเป็นรูปตัวอะนะครับไม่ว่าจะไปไปไปผสมอยู่ในสระเอะนะครับมีอะอยู่ข้างหลังนั่นก็คือตัววิสัชนีเช่นเดียวกันนะครับจะผสมอยู่ในสระตัวต่างๆมากมายที่มีเครื่องหมายวิสัชนีหรือเครื่องหมายสระอะอย่างนี้ไปอยู่ด้วย นะครับนะซึ่งคำวิสัชนีนะครับสามารถแบ่งได้อีกสองประเภทใช่ไหมครับนะครับประเภทที่หนึ่งนั่นก็คือ ปวิสัชนีนะครับนะวิสัชนีประเภทที่หนึ่งก็คือปวิสัชนีนะครับนะและสองนะครับก็คือไม่ปวิสัชนีนะครับให้จำว่าปะกับไม่ปะเท่านั้นเองนะครับปวิสัชนีก็คือ ก็คือเห็นรูปสระอะนะครับไม่ปะวิสัชนีก็คือไม่เห็นสระอะ เท่านั้นเองวิธีการจำนะครับเป็นเคล็ดลับเทคนิคนะครับในการจำนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูประเภทแรกนะครับเท้าความประเภทแรกนะครับคำที่ปะวิสัชนีก็คือคำที่มีเสียงหรือออกเสียงอะนะครับและเห็นรูปหรือเวลาเขียนมีรูปสระอะด้วย นะครับมีเสียงอะและมีรูปวิสัญวิสัญชนีสระอะอยู่ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นนี้ครับคำว่ากระดาษนะครับนักเรียนพยายามสังเกตตัวสีแดงนะครับ นะเห็นไหมครับเวลาอ่านก็จะมีสระอะนะครับเวลาเขียนก็จะเขียนสระอะลงไปด้วยนะครับเช่นคำว่ากระดาษนะครับคำว่ากระนะครับมีสระอะนะครับประกาศนะครับประก็มีสระอะเห็นรูปชัดเจนนะครับกะทินะครับกะก็มีสระอะนะครับศิลปะนะครับปะก็มีสระอะนะครับศีรษะสะก็มีสระอะใช่ไหมครับและธุระนะครับระก็มีสระอะเห็นไหมครับเวลาอ่านออกเสียงก็ออกเสียงสระอะนะครับเวลาเขียนก็เห็นรูปสระอะชัดเจน นะครับจึงเป็นคำที่ปะวิสัชนีนะครับปะแปลว่าเจอเจอสระอะนะครับนั่นแหละนะครับวิธีการจำ นะครับเมื่อรู้ปะวิสัชนีแล้วนะครับเรามาดูนะครับไม่ปะวิสัชนีบ้าง นะครับ สำหรับไม่ปะวิสัชนีนั่นก็คือคำที่ออกเสียงอะนะครับเน้นย้ำว่าออกเสียงอะแต่แต่นะครับแต่ไม่มีรูป อะหรือไม่มีรูปวิสัญชนี นะครับออกเสียงอะคำนั้นออกเสียงอะนะครับแต่ไม่เขียนลงไปนะครับไม่เห็นนะครับยกตัวอย่างเช่นนี่ครับคำว่าสมุดเห็นไหมครับให้สังเกตตัวสีแดงนะครับออกเสียงอะนะครับแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะนะครับเช่นคำว่าสมุดเห็นไหมครับถนนนะครับฉลามนะครับสุขภาพเจรจาแล้วก็จักรยานเห็นไหมครับนะครับคำตัวอย่างที่ครูกำหนดให้นะครับยกตัวอย่างมาทั้งหกคำนั้นนะครับออกเสียงอะทุกคำนะครับตัวสีแดงออกเสียงอะทุกคำแต่เวลาเขียนไม่ต้องเขียนสระอะลงไป นะครับนะเป็นสระอะลดรูปนั่นเองนะครับคำเหล่านี้เราเรียกว่าไม่ปะวิสัชนีก็คือไม่เจอสระอะนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวครูจะกำหนดคำมาให้แล้วให้นักเรียนสังเกตในใจว่าคำดังกล่าวนั้นเป็นคำที่ประวิสัชนีหรือไม่ประวิสัชนีนะครับเดี๋ยวเรามาดูคำที่หนึ่งครับคำที่หนึ่งคำว่าขนม อ่ะขนมประวิสัชนีหรือไม่ประวิสัชนีครับ วิธีสังเกตก็ง่ายนะครับดูว่ารูปของการเขียนนั้นมีสระอะไหมนะครับเออถ้าไม่เขียนสระอะแต่ออกเสียงอะนั่นก็คือไม่ประวิสัชนีใช่ไหมครับดังนั้นขนมนะครับออกเสียงอะแต่ไม่เขียนอะลงมา ก็เป็นไม่ประวิสัชนีนะครับนะคำว่าขนมไม่ประวิสัชนี สองครับกระทะเห็นไหมครับเห็นสระอะชัดเจนดังนั้นจึงเป็นประวิสัชนีนะครับ สามสระอะก็เห็นชัดเจนจึงเป็นคำที่ประวิสัชนีนะครับนะ จรวดนะครับไม่เห็นสระอะแต่ออกเสียงอะนะครับเป็นคำไม่ประวิสัชนีนะครับ เศรษฐกิจนะครับเศรษฐะนะครับทอถอฐานนะครับนะออกเสียงอะแต่ไม่เขียนรูปสระอะนะครับเป็นคำไม่ประวิสัชนีนะครับ ต่อไปสะดวกนะครับเห็นสระอะชัดเจนจึงเป็นคำประวิสัชนีนะครับ ระวางนะครับเห็นสระอะชัดเจนคำว่าระนะครับพยางค์ระนะครับจึงเป็นคำที่ประวิสัชนี นะครับ สว่างนะครับสอเสือนะครับออกเสียงอะนะครับแต่ไม่มีสระอะให้เห็นจึงเป็นคำที่ไม่ประวิสัชนีครับ คำต่อไปกระโดดเห็นสระอะชัดเจนนะครับจึงเป็นคำประวิสัชนีนะครับ และคำสุดท้ายครับธรรมชาติมะมออะมะนะครับออกเสียงอะแต่ไม่มีสระอะนะครับเป็นคำที่ไม่ประวิสัชนีนั่นเอง เห็นไหมครับสิบคำที่ครูยกตัวอย่างให้มาเห็นไหมครับสังเกตสังเกตง่ายๆนะครับถ้าเห็นสระอะก็ประวิสัชนีนะครับถ้าไม่เห็นสระอะแต่ออกเสียงอะ มันจะเป็นคำที่ไม่ประวิสัชนีแค่นั้นเองนะครับวิธีการจำนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเป็นงานของนักเรียนนะครับเดี๋ยวครูจะให้ทำนะครับเดี๋ยวเราจะทำพร้อมกันไปด้วยนะครับเป็นใบงานที่ห้านะครับเรื่องคำที่ประวิสัชนีและไม่ ประวิสัชนีนะครับผมโดยนะครับคำชี้แจงเขาบอกว่าอ่านเรื่องน้ำใจกระจิบ นะครับแล้วหาคำที่ประวิสัชนีอย่างน้อยห้าคำและไม่ประวิสัชนีอย่างน้อยห้าคำและเขียนลงในตารางนะครับก็แปลว่าหาได้มากกว่าห้าก็ได้นะครับแต่ต้องไม่น้อยกว่าห้านะครับโดยเขาให้มาอยู่สองสดมนะครับสองสดมหรือสองคอลัมน์นะครับฝั่งซ้ายเป็นสีแดงจะเป็นคำที่ ประวิสัชนีนะครับส่วนฝั่งขวามือนักเรียนก็จะเป็นคำที่ไม่ประวิสัชนีนะครับสีน้ำเงิน นะครับก็ให้นักเรียนหาคำที่จากเนื้อเรื่องน้ำกระจิบนะครับมาเขียนใส่นะครับนะ อ่ะนี่คือเนื้อเรื่องนะครับเดี๋ยวครูจะขีดเส้นไว้ให้แล้วกันนะครับนะถ้าเป็นคำที่ ที่อะไรดี ที่ประวิสัชนีครูจะขีดเส้นสีเขียวใต้คำนั้นนะครับแต่ถ้าไม่ประวิสัชนีนะครับครูจะขีดเส้นสีแดงใต้คำนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเดี๋ยวไปพร้อมกันนะครับเรื่องน้ำใจกะจิบนะครับนะเช้าตรู่ของวันใหม่ณป่าใหญ่กว้างไพศาลนะครับฝูงสัตว์ต่างเบิกบานร้องเรียกขานกันทั่วไป ตะวันอ่าตะวันนะครับเป็นคำที่ประวิสัชนีครูจะขีดสีเขียว นะครับนะตะวันพ้นขอบฟ้าสาดแสงมางามจับใจ เรืองรองผ่องอำไพส่องประกายระยับตาอ่าประกายระยับตานะครับอันนี้จะแยกเป็นสองคำก็ได้ระหว่างคำว่าประกายและระยับก็ได้นะครับนะ นะสีเขียวนะครับเห็นสระชัดเจนเป็นคำที่ประวิสัชนีต่อมา กระจิบนกขยันนะครับกระจิบเป็น ประวิสัชนีนกขยันอ่าขยันครูลืมเขียนนะครับขีดไปด้วยนะครับสีแดงขยันก็ได้ นกตัวหนึ่งแสนหรรษายามเช้าโผล่ไปมาบินเริงร่าถลาลมนะครับถลาลมคำว่าถลา ไม่ประวิสัชนีนะครับผม ต่อไปหอมกลิ่นดอกไม้ป่ามวลพกาช่างสวยสมนะครับอาพกานะครับพกา นะออกเสียงอะนะครับแต่ไม่เขียนสระอะจึงไม่ประวิสัชนีงามเด่นน่าชื่นชมนกโผบินกินมะแลงนะครับมะแลงไม่ประวิสัชนีนะครับบินลงเกาะกิ่งไม้นะครับแตกใบไม้เป็นแขนงนะครับแขนงไม่ประวิสัชนี นะครับ จับนิ่งกิ่งต้นแจงบรรยากาศดีเหลือเกินนะครับ เผลอตัวร้องเพลงหวาน จิบขันขานอย่างเพลิดเพลิน ครานี้ขอเชื้อเชิญสุริยันผายผันมานะครับอุสาฟ้าเริ่มสางเริ่มสาง ส่องสว่างกลางนภา อ่าสว่างไม่ประวิสัชนีนะครับพร้อมกับคำว่านภาก็ไม่ประวิสัชนีนะครับทักทายด้วยวาจาสวัสดีด้วยตะวันนะครับตะวันประวิสัชนีเพราะเห็นสระชัดเจนนะครับ ต่อมานะครับไออุ่นจากลำแสงทั่วทุกแห่งล้วนสุขสันต์นะครับป่าพื้น ป่าพื้นโลกป่าพื้นโลกตื่นพลันเริ่มวันใหม่สดใสดี ฉับพลันต้องร้องหยุดแววเสียงก้องดังทีที ช่วยด้วยช่วยด้วยซีช่วยฉันด้วยช่วยเมตตา นะครับกระจิบอ่านะครับประวิสัชนีเห็นหันไปมาทางเสียงร้องแล้วพบว่า กิ่งไม้ใหญ่ถัดมามีเจ้าหนอนซ่อนบางตัว ยามเช้าช่างโชคดีหนอนตัวผี หนอนตัวพีมันยั่วยวน มันยวนยั่วนะครับอาหารอยู่ใกล้ตัวบินเข้าไปจึงได้เห็น นะครับลำตัวของหนอนนั้นถูกเถาวัลย์รัดหลายเส้นเหนียวแน่นเนื้อแนบเน้นตั้งแต่เอวจนปลายขา เคลื่อนขยับนะขยับนะครับไม่ประวิสัชนีก็ไม่ไหวเจ็บปวดไปทั่วกายา หมดทางแก้ปัญหาส่องสายตาวอนช่วยที กระจิบนะครับกระจิบประวิสัชนีมองหนอนน้อยแล้วค่อยๆคิดท่วนที จะกินหรือปราณีฝ่ายคิดดีตัดสินใจ อย่าเพิ่งขยับนักอ่าขยับนะครับไม่ประวิสัชนีอย่าเพิ่งขยับนะ มาฉันจะช่วยปลดให้นะครับอ่า นะครับ ก็สรุปแล้วกันนะครับ สำหรับคำที่ประวิสัชนีแล้วก็ไม่ประวิสัชนีนะครับนะแบ่งได้สองประเภทนะครับแบ่งได้สองประเภทประเภทที่หนึ่งก็คือประวิสัชนีนะครับก็คือเห็นรูปสระอะชัดเจนนะครับออกเสียงอะเวลาเขียนก็เขียนรูปสระอะอย่างชัดเจนนะครับนะส่วนสองนะครับ คำที่ไม่ประวิสัชนีก็คือคำที่ออกเสียงอะนะครับเวลาออกเสียงอะแต่เวลาเขียนไม่เขียนสระอะนั่นเองนะครับนะก็จบลงไปนะครับสำหรับคำที่ประวิสัชนีแล้วก็ไม่ประวิสัชนีนะครับ ต่อมานะครับก่อนจากกันไปเช่นเดิมนะครับนักเรียนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามคอยชมคลิปในที่ ที่มีความรู้ดีครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับคลิปเรื่องคำที่ประวิสัชนีและไม่ประวิสัชนีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ